สวัสดีค่ะ เช้านี้เป็นเช้าสดใสของเด็กๆตระกูลทองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นเช้าที่ดีอกดีใจของเด็กๆ แต่ตอนนี้คือทองพูนของเรา ขึ้นไปจองค่ะ แม่ยังไม่ได้แกะดูเลยว่ามันคืออะไร ทองพูนขึ้นไปจองข้างบนก่อนแล้วค่ะ ดูเอานะคะ เป็นเช้าที่ดีใจมากๆเลยใช่ไหมลูก มีผู้ใหญ่เมตตาเราอีกแล้ว เนี่ยค่ะ พอดีเมื่อเช้ามีวัสดุ เอ้ยมีไม่ใช่วัสดุสิ มีมีคนมาส่ง ส่งของค่ะ แม่กิ่งก็ยังไม่ได้แกะ แล้วก็ไม่รู้ว่าในของมันคืออะไร ดูเก่งมากๆ แล้วก็ไม่มีท่านใดแจ้งความประสงค์มาบอกแม่กิ่งเลยว่าได้ส่งของมาให้แม่กิ่ง แม่กิ่งก็เลยไม่ทราบว่าของสิ่งนี้เป็นของท่านใด แต่ถึงแม้จะเป็นของท่านใดที่ส่งมาแม่กิ่งเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านที่ได้ส่งของมาให้เด็กๆนะคะ ส่งของมาให้พวกเราครอบครัวตระกูลทอง ดูค่ะ ดูกอดกันรักกันบนบนของเลยค่ะ น่ารักมากมาย แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่ได้ส่งของมาให้พวกเรา ดูน่ารักมากๆค่ะ สามพี่น้องของเขา ดีอกดีใจกันมากใช่ไหมลูก เออพวกหนูดีใจ ขอจองของเลย เดี๋ยวถ้าเกิดแม่แกะของออกมาก็น่าจะยิ่งดีใจกว่านี้ค่ะ ดูนะคะ สามพี่น้องของเราสูงนะคะ ไม่ใช่เตี้ยๆสูงกระโดดขึ้นไปกัน ทองอ้นของเราได้แต่นั่งอยู่ข้างๆใช่ไหม ใช่ไหมลูกอู้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแล้วโอ้โอ้เจ็บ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 กระโดดดีใจ ทองทวีดีใจก็มากระโดดเกาะขาแม่ค่ะ เวลาเขาดีใจเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง เวลาดีใจคึกแล้วก็มากระโดดเกาะขาแม่ คนที่เจ็บคือแม่ ใช่ไหม เนี่ยค่ะ นี่ค่ะแม่กิ่งแกะของออกมาแล้ว แม่กิ่งแกะของออกมาแล้วแม่กิ่งยังประกอบไม่เป็น เดี๋ยวรอให้ผู้รู้เข้ามามาประกอบให้ค่ะ พอดีเลยค่ะแม่กิ่งกำลังมีความคิดว่าแม่กิ่งจะเอาโซฟา โซฟาสองตัวนี้ออกไป ได้ได้บ้านหลังน้อยมาให้เด็กๆแบบนี้ดีดีใจมากเลยค่ะ ดูลูกๆก็ดีใจตื่นเต้นกัน เพราะว่าแม่กิ่งกำลังคิดว่าวันสองวันนี้แม่กิ่งจะเอาโซฟาออกไปเพราะว่า เด็กๆเขากัดขาดหมดแล้วค่ะกัดขาดหมดแล้วแล้วก็เด็กๆก็ฉี่ใส่อะไรใส่ แม่กิ่งก็เลยคิดว่าจะเอาออก ก็พอดีค่ะตรงที่ว่างตรงนี้ก็จะได้ตั้งบ้านหลังน้อยตรงนี้ให้เด็กๆพอดีเลย พวกหนูดีใจมากมายเลยใช่ไหมลูก โอ้ดีใจกันใหญ่เลยแม่ มีผู้ใหญ่เมตตาเรามา แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะที่ได้เมตตาพวกเราส่งบ้านหลังใหญ่มาให้พวกเราสองหลังค่ะ ส่งบ้านหลังใหญ่มาสองหลังเลย แม่กิ่งก็ขอให้ท่านแล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เป็นบุญของเด็กๆแล้วก็แม่กิ่งค่ะที่ท่านได้เมตตาพวกเรา แม่กิ่งก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญเจริญค่ะ เหมือน เอฟ ซี ท่านนี้จะรู้ใจแม่กิ่งเลยค่ะว่าแม่กิ่งกำลังคิดจะเอาโซฟาออกไป ก็เลยซื้อบ้านหลังน้อยมาแทนที่ ดีมากๆเลยค่ะ แม่กิ่งคิดว่าเด็กๆก็คงชอบที่จะอยู่ในบ้าน พวกหนูมีทั้งบ้านนะลูกนะมีทั้งบ้านหลังน้อยมีทั้งโอ่งนะลูกนะ เดี๋ยวแม่กิ่งดูก่อนค่ะว่าจะเอาไว้ในบ้านสองตัวเลยไหม หรือว่าจะเอาไปให้โซนข้างหลังตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่งเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะค่อยๆจัดสรรไปเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงแม่กิ่งประกอบเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้านะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่กิ่งจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ ข้างหลังก็ร้อง ร้องอยากอยากเห็นอยากดูเหมือนกันว่าในบ้านเขาได้อะไรแม่ ในบ้านเขามีอะไรใหม่ๆพวกหนูจะได้ด้วยไหม ส่วนข้างหลังค่ะ พากันเมียงมองที่ตรงหน้าต่างกัน เสียงพี่ซับก็เออเออเออเรียก พวกหนูต้องเป็นเด็กดีของแม่นะลูกนะเป็นเด็กดีนะอย่าเกเรทะเลาะกันนะลูกนะ จะได้มีผู้ใหญ่เมตตา เนี่ยค่ะ ไม่รอใครแล้วค่ะแม่ก็ตื่นเต้นลูกก็ตื่นเต้น เลยจัดการประกอบให้ลูกเองเลยค่ะ แต่กว่าจะประกอบได้ก็โอ้ เหนื่อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าพวกเขาปั่นป่วนมาก แม่หยิบจับทำอะไรพวกเขาก็จะมาคอย คอยปีนคอยป่ายคอย มุดอยู่นั่นนะคะ และไม่ใช่แต่เด็กๆนะคะที่ตื่นเต้นแม่ทองมาด้วย แม่ทองมาของเราก็ มุดเข้ามุดออกเหมือนกันเมื่อกี้นี้ แล้วใครอยู่ข้างในทองอ้นใช่ไหมลูก ทองอ้นก็เหมือนกันค่ะทองอ้นก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ดูนะคะ แต่ละคน เมื่อกี้แม่ทองมาถึงกับแย่งเด็กๆเลยค่ะ ให้เด็กๆเข้าก่อนนะลูกทองมาให้เด็กๆเข้าไปเล่นไปนอนก่อน เนี่ยค่ะเอออย่าทะเลาะกันลูกแบ่งๆกันนั่งแบ่งๆกัน นั่งกันคนละมุมอย่างนั้นน่ะลูกดีแล้วนะ ทองอ้นอยู่ในอุโมงค์ค่ะ ดูนะคะ ดู วิ่งเข้าวิ่งออกทั้งวันนะคะแบบนี้ บางคนก็มุดโอ่ง บางคนก็จะมุดโอ่งบางคนก็จะมุดบ้านหลังน้อย แม่กิ่งกับลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้อีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่เมตตาพวกเรา แม่กิ่งก็ไม่คิดไม่ฝันว่าแม่กิ่งจะมีบ้านหลังน้อยอย่างนี้ให้ให้เด็กๆให้ลูกๆได้นั่งเล่นนอนเล่นกัน เพราะว่าถ้าให้แม่กิ่งซื้อเองแม่กิ่งก็คงจะไม่มีกำลังซื้อหรอกค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ